คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
แล้วก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับน้องมหาด้วยนะวันนี้เนี่ยเรามากับเกมมาจองเว 2นะวันนี้เรามากันแบบนิ่งๆแล้วกันนะมาปั่นกันชิวๆตามอัตราการแตกของตัวกลุ่มมรทามาเลยนะครับผมนะถ้าใครสนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่ม ไปดูอัตราการแตกหรือว่าไปดูเทคนิคการเล่นต่างๆเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับผมนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าไป วันนี้ทุน500 บาทของเรา เทคนิคที่ผมจะมาเล่นเนี่ย จะเป็นเทคนิคเล่น bet 10นะฮะทุกคนนะก็คือกด bet 10สลับ auto นะก็คือกดมือสลับ auto ทุกคนนะแต่อาจจะมีแบบเทอร์โบบ้างว่ากันไปทุกคนแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยผมขอล้างหน้ากระดานด้วย bet 1ก่อนแล้วกัน
八万。
ไม่ได้ scatter
二条。
สวยฮะ เรียบร้อยตรงนี้ยังไง combo ต่อ
东园一点红。
ได้อยู่สวยงาม5จุดแต่ว่า bet 1ไงหวังเยอะไม่ได้ทุกนะ มาบ้างไม่มาบ้าง มาบ้างไม่มาบ้างเนาะ ต่อไปเนี่ยจะเป็น bet ของจริงทุกนะก็คือ bet 10ของเราวันนี้เล่น bet สูงกันเลยวัดใจไปเลยดีกว่า500ก็ประมาณ50ทีอะ
二条。五条。
แค่มี combo เล็กออกเนี่ยเราก็อุ่นใจแล้วนะแต่ว่ากดรอบละ10เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆแล้วนะ
东园一点红。
มาฮะทุกนะเปิดด้วย auto 10ไป ตะกี้กดมือไปแล้วนะ auto 10สลับไปฮะ ทีแรกว่าจะไปแบบ เปิดเทอร์โบซะหน่อยแต่ว่าไม่น่าเสี่ยงนะเขานะ เปิดเทอร์โบมันลงเร็วไปฮะ
二条。
ก็ต้องค่อยเล่นนี่แหละทุกคน สวย auto ไม่ค่อยออกแล้วนะหมดไปแต่ว่ามัน combo เล็กเยอะนะ ส่วนตัวว่า combo เล็กเยอะมากแล้วนะแต่ว่าในการ auto เนี่ยไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ ก็ต้อง ดูระยะยาวทุกคน มาต่อฮะ ยังไง combo ไม่ออกเลยเรียบร้อยตัวทองมาแล้วตรงนี้สวยๆเอาให้มาสุดสวยต่อ
五条。
ได้อยู่ฮะ combo ต่อหรือเปล่า ไม่มาสักเท่าไหร่ทุกคน โอ้โห ไม่ออกเลยเว้ย ตายแน่ๆทุกนะ น้องมาหา
东园一点红。
scatter สวยอุ้ยเข้าฟรีเบสิตมาแล้วทุกคน ของจริงไม่ติงนังมาแล้วฮะ ได้เรื่องอยู่ตรงนี้ ได้เรื่องก็จริงแต่ว่าปิงไปแล้วทุกนะ โอ้โหเรียบร้อยเป็นอย่างนี้บ่อยมากนะส่วนตัวผมนะ คือผมอยู่ชั้นบนด้วยตรงนั้นแล้วเน็ตมันอยู่มันไกลมันปิงนะทุกคนยังไงก็ต้อง รีสักรอบหนึ่งแล้วกันทุกคนนะ ทุกคน ต่อจากเมื่อกี้ที่หมุนกันยาวๆก็ มา รีสักทีเถอะ
三筒。
คือผมไม่ได้ตัดต่ออะไรทุกนะแค่ว่าตัดฉากไปตอนนี้มันแบบมันหมุนนานเกินทุกนะผมก็นั่งรอนะเป็นแบบ 3-4 นาที ก็แก้ไขเน็ตกันไปตอนนี้ก็หมุนเหมือนเดิมแล้วนะ
二条。
สวย มาฮะ
三筒。五条。
สวย มาต่อหน่อยโอเคสวยงามทุกคนนะ100 กว่าบาทก็ถือว่าดีแล้วนะ
东园一点红。
ได้รู้นะ177 บาทอ่ะก็ยังดียังดียังดีที่แม่งขึ้นมาเป็นร้อย น่าเคยเจอเป็น10แม่งไม่จ่ายหนักกว่านี้อีกทุกคนนะ
牌了哦。
อ่ะ ไป
东园一点红。
auto 30ไปแล้วนะตะกี้เรา auto 10ไปแล้วเนาะก็รอบนี้ก็เป็น30แล้วกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยอัตราการแตกของมาจองเว1เนี่ยถือว่าเยอะนะ
二条。
ไปฮะ ผ่านมาแล้ว10กระหมุนโอ้โหเหมือนจะไม่มาว่ะทุกคน เรียบร้อย จากกำลังดีใจตะกี้ได้อยู่จาก free game นะ100 กว่าบาทนะแม่งมาโดน combo นอกแดกหมดเลย
两倍，五条，二条，
三倍，
五条，
五倍，
东园一点红，
五倍，
东园一点红，
五倍，
2 จุด โอเค287 บาทนะ
东园一点红。
两倍
โอ้โห free game อีกแล้วอ่ะ รอบนี้กลัวเหมือนกันว่าจะเข้าไม่ดีแล้วนะแต่ไม่เป็นไร
四倍，两倍
มาฮะ10 หมุน10 หมุนเหมือนเดิม ปกติเนี่ยมาจองเว2เนี่ยส่วนมากจะ combo บ่อยตรงนะแต่ว่าจ่ายไม่เยอะ จ่ายไม่แรงนะจะจ่ายเขาแบบ ไม่ได้จ่ายแบบเปี้ยงป้าตรงนะ ก็เข้าใจได้เนาะเพราะว่ามันมีตัวทองเยอะนะสำหรับมาจองเว2นะ
全中。
ดูดิทุกนะสังเกตดูตัวทองโคตรเยอะ แล้วแบบใน free game อะแถวตรงกลางมันจะเป็นตัวทองหมดเลยนะทุกนะ
五条。
โอ้โห1,600 1,060 บาท1,060 บาทยังสวยเอาดิ เรียบร้อยแล้วนะ จัดทีเจ็บจี๊ดนะเจ็บจี๊ดนะโอ้โหเธอเจ็บจี๊ดนะ
二条。
ตรงนี้ติด TikTok ไปหน่อยแล้วนะดู TikTok เยอะไปนิดนึง
东园一点红。
โอ้โห1,083 บาทสวยงามมากดอกนี้ ไปแต่ว่าเราได้เนี่ยเรายังไม่พอทุกนะเล่นกันยาวๆไปก่อน
两倍
อ่ะทุกคน กดมือกันต่อฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไป auto 50แต่ว่าผมจะเปิดเป็นเทอร์โบแล้วกันแล้ว free game อีกแล้วโอ้โห เอาเว้ยอันนี้ถึงมันจะไม่เขาเรียกว่าถึงมันจะไม่ได้แบบแตกใน free game เนี่ยแต่ว่ามา3รอบนี่ก็คือฟรีในฟรีในฟรีอีกแล้วนะ คือมันแบบมาในระยะเวลาใกล้ๆกันแล้วนะไม่ได้แบบ มาแบบห่างกันนะ อย่างนี้เนี่ยดีแล้วนะ ไปต่อ แต่ว่ารอบนี้42 บาท มาไม่แรงไว้ทุกคน มาไม่แรงมาไม่แรงแต่เรากดรอบกันต่อ พยายามจะเน้นเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเบ็ด10ไปเรื่อยๆแล้วนะ
筒。
两倍，三倍，
东园一点红，
ไม่มาก็
东园一点红，
เดี๋ยวลอง auto 10ดูแล้วกัน
前奏。
โอ้250โอเคถือว่า combo หลังๆเริ่มมาดีอยู่เริ่มมาดีอยู่ทุกคนนะ มาต่อไปเราจะ auto กัน50เปิดเทอร์โบนะนี่ผมเปิดเทอร์โบแล้วนะ
东园一点红，
เอวายลงแถวนี้เรียบร้อยฮะยังไง
二条，
ไม่ได้จริงๆทุกคน โอเคโอ้ยตัวทองเยอะ ได้แล้วนะ2ขีดเนี่ย100กว่าบาทปั่นไปยาวๆไปก่อนตอนนี้ ยังไม่ได้แบบคาดหวังอะไรมากแล้วนะ ก็ยังไงเดี๋ยวไปจัดกันกับมาจองเว1เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะมี combo สวยๆออกมาอยู่
前奏。
จัดทุนหนักดักฟรีแตกไม่มาเลยเว้ยทุกคนนะ
二条，东园一点红，
ไม่มาจริงๆทุกคนนะลองกดลุยกันต่อไปเรื่อยๆแต่ว่า auto 80ผมไม่เสี่ยงนะทุกคนนะ auto 80เนี่ยมันจะเยอะเกินไปนะกลัวจะไม่รอดจริงๆ
二条，
เราจะกดเล่นตามเท่าที่เราไหวหรือว่าเอ้ย limit ทุนมันไม่ไปกว่านี้แล้วอะ limit แบบกำไรนู่นนะ
红，
มันจะอยู่บนอยู่ประมาณ1,000 กว่าผมไม่น่าจะทะลุ 2,000 หรอกทุกคนนะรอบนี้นะ ลองปิดเทอร์โบเล่นดูดีกว่า
东园一点红，
ไม่น่าจะมีจริงๆนะทุกคนนะ ดูจากการ combo ละน่าจะอยู่ประมาณราวๆประมาณ1,000 1,500 1,400 1,500
二条，
ประมาณนี้ประมาณนี้ เปิดเทอร์โบสลับไป100เดียว โอ้โห 1,300ใจก็ยังสู้นะก็ยังกดไปเรื่อยๆนะ มา
东园一点红，
scatter สวย216 บาทใจเนี่ยอยากเข้า scatter สูงๆนะคนนะแต่ว่า ยากจริง
二条，
วาย2ลงฮะ เรียบร้อยโดนเขียวโดนนี่เข้าไปโดน5 จุดเข้าไป30
东园一点红，
บาท ได้ประมาณนี้จริงๆทุกคน แตกมา265 บาท
五条，
นี่คือเราเล่นแต่ bet เดียวนะ
东园一点红，二条，
คือปกติเนี่ยน้อยนะที่ผมจะเล่นแต่ bet เดียวซ้ำๆนะเพราะว่าในการเล่นแต่ละรอบมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่ว่าตรงนี้มันมาอีก
五条。
1,500 บาทโอ้ยมาอีก30เอาดิเอาให้สุดโอ้โห เฮ้ย มันยังมี combo เหลืออยู่ทุกคนคือตะกี้เนี่ยเรากดกันหายไปแบบโอ้โห500-600ได้ตรงนะแต่ว่าไม่มี combo ออกเลยแต่ว่าดอกนี้เนี่ยมาสวยๆเลย 1,542 บาทโอเค
行吧，我等的花都谢了。
ไปทุกคนนะกดมือกันต่ออย่างนี้ ไหนๆก็ไหนๆละมา โอ้โหนึกว่าจะหมุนเหมือนเมื่อกี้อีกเดี๋ยวเรา auto ปิดแล้วกันทุกคนนะอ่ะ auto ปิดอีกสัก10 ทีแล้วกัน มาดูว่า combo แบบไหนจะออก แต่ใจจริงๆอยากให้เข้า free game ทุกคนนะ แต่ถ้าไม่ออกไม่เป็นไรอะ ไม่มีจริง อ่ะให้มันอยู่ประมาณนี้สวยๆแล้วกัน 3,001 บาทจุด505 สตางค์ด้วยซ้ำนะทุกคนนะก็ยังไงใครชื่นชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวกลุ่มวัฒนธรรมเนี่ยลิงก์จะอยู่ที่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมก็วันนี้เนี่ยตามอัตราการแตกมาก็ไม่ได้ตามแบบเวลา
大家小心，我听牌了。
สูงมากขนาดนั้นแต่ถามว่าสูงไหมก็สูงพอเล่นได้ตรงนะ สูงพอเวลาปกติที่เราตามอัตราการแตกกันมาแล้วกันนะใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
嘿嘿。